เฟสของเฟสสองเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโค้ชวิเชียรนะคะ ที่เชิญให้รักเนี่ยได้รับเกียรตินะคะ ได้เข้ามาแบ่งปันในห้องนี้ แล้วก็ก่อนที่ประสบความสำเร็จก็ได้รับการเรียนรู้จากผู้นำในห้องนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณโค้ชกรนะคะ ที่ก่อตั้งห้องนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้นำทุกท่านในห้องนี้เลยนะคะ ที่ให้ความรู้เป็นครูบาอาจารย์นะคะทำให้ผู้นำที่เข้ามาใหม่ๆได้มีขอบเขตในการตัดสินใจว่า เอ๊ะ ทำไมคนถึงเข้ามามากมายนะคะ แต่ที่สุดนะคะ วันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณท่านประธานเคนนะคะ ที่คิดระบบแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาให้พวกเราเนี่ยได้มีการนะคะ เอ่อ เห็นโอกาสนะในการเปลี่ยนแปลงชีวิต หรือว่าเห็นโอกาสในการที่ทำให้พวกเราเนี่ย ได้มีโอกาสที่จะ เอ่อรอดในใน สภาวะวิกฤตโควิดนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ที่แบบที่สุดแล้วนะคะ ที่ทำให้คนเนี่ยลำบากนะคะ ในการหากินในการที่จะมีรายได้นะคะ ก็หรือว่าความเป็นอยู่ชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้นำทุกท่านในห้องนี้นะคะ ที่ให้เกียรติมาแบ่งปันกัน แล้วก็ทำให้ทุกคนได้มีความรู้และประสบความสำเร็จในการส่งมอบโอกาสดีๆค่ะ ก็มารู้จักรักกันนิดนึงเนาะ เพราะว่าเอ่อก็ไม่ค่อยได้เข้ามาห้องนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ก่อนที่เข้าทุกวันเลยค่ะแต่ตอนนี้ห่างหายไปนะคะ ก็เนื่องจากว่าเรานะคะ ก็มีภารกิจนะคะ ที่เอ่อต้องทำมากขึ้นนะคะ เขาบอกว่าคนที่จะประสบความสำเร็จต้องทำงานมากขึ้นกว่าคนปกติ ถ้าเรามีโอกาสนะคะ ก็มารู้จักประวัติรักนิดนึงเนาะ รักเป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ก็เป็นผู้ประกอบการเนาะ เป็นนักธุรกิจเหมือนที่โค้ชจีบอกแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนที่จะมาเป็นนักธุรกิจหรือมาเจอ Top Up Tourist นะคะ ก็มารู้กันนิดนึงว่าว่าผู้หญิงบ้านๆคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นเกษตรกรนะคะ เป็นลูกเกษตรกรที่พ่อแม่ในครอบครัวก็มีลูกหกคนก็มีความลำบากเนาะ ก็มีความฝันนะคะว่าเราคงไม่คงไม่อยากอยู่ทำนาเนาะ เพราะว่าทำนากระดูกสันหลังของชาติเนี่ยมันลำบาก เราก็มีความฝันค่ะว่าขอให้เราเนี่ยได้ทำงานดีๆค่ะ แต่วันหนึ่งนะคะ เราเรียนนะคะทำงาน เอ่อเขาเรียกว่าจากออกท้องนาก็ได้ทำงานอย่างที่เราคิดนะคะ แต่งานนั้นเป็นงานโรงงานพองานโรงงานเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถนะคะ ฝันนะคะ ฝันไปอีกว่างานโรงงานมันลำบากเนาะ คนเราถ้าไม่มีจุดสิ้นสุดเนี่ย ก็จะมองว่าเราจะหาอะไรที่มัน มันดีที่สุดนะคะ มันก็มีความฝันทุกคน ก็ได้เป็นพนักงานเขาเรียก เสมียนเนาะ คือเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ ก็ไต่เต้าด้วยตัวเองนี่แหละนะคะ มาเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่ประมาณสัก สองสาม ปีเนาะ ก็ได้ประสบการณ์ในการเป็นพนักงานบัญชีนะคะ ก็ยังไม่เพียงพอค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะ พอคนเป็นพนักงานบัญชีแล้วเนี่ยคนที่เป็นเขาเรียกขายเวลาทั้งชีวิตเนี่ยก็อยากเป็นเขาเรียกว่านายจ้าง อยากเป็นเจ้าของกิจการด้วยตัวของตัวเองนะคะ วันนั้นนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้รักเนี่ยได้ก้าวเข้ามาเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็เนื่องจากว่า เราได้เปิดกิจการเล็กๆนะคะก็คือเป็นร้านขายปุ๋ยขายยานะคะก็เริ่มจากเงินทุนน้อยๆนะคะก็เปิดมาแต่วันหนึ่งเนี่ยเราได้มีโอกาสนะคะได้จู้จักนะคะได้รู้จักผลิตภัณฑ์ใหม่ๆและเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราไม่เคยรู้จักเลยก็คือเอ่อเป็นสินค้าตัวใหม่เนาะก็คือเป็นเป็นเอ่อพันธุ์ข้าวเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ย เป็นยุคที่โด่งดังมากๆนะคะก่อนที่จะเป็นยุคจำนำข้าวยุคทักษิณนะคะตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจดีมากๆนะคะก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้เติบโตนะคะแล้วก็ขายของนะคะขายพันธุ์ข้าวเนี่ยมากๆเลยจนทำให้เราเนี่ยเอ่อตัดสินใจนะคะโดยการที่เขาเรียกว่าคิดใหญ่นะก็การที่ เรานะคะก็ได้ซื้อที่นะคะแล้วก็สร้างโรงงานนะคะจากการที่ได้ขอนะคะมรดกที่คุณพ่อคุณแม่มีนะคะเป็นทรัพย์สินที่นี่แหละนะคะจากการที่เรามีเงินเนี่ย